กันเนี่ยนะ
รู้ดิ
เอาไปแล้วค่ะ โอเค
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านของเรานะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของร้านวินหนึ่งหกแปดคาร์เซ็นเตอร์อยากเห็นทุกคนมีรถขับนะคะ ร้านรถมือสองที่เจ้าของดูแลเองทุกเคสนะคะ
ใช่แล้วนะครับผมนะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามนะผมนะ กดหัวใจให้กันด้วยนะครับผมนะ ก็มาเจอกันเจอเซลขวัญเซลก๊อฟแล้วก็น้องเฟรมคนสวยนะผมนะ กับ ร้านแปดคาร์เซ็นเตอร์วันอาทิตย์ที่ สิบ
วันนี้วันที่สิบแล้วนะคะ เดินทางมาสู่วันที่สิบแล้วเหลืออีกเวลาอีกยี่สิบวันนะคะยี่สิบวันของปีกระต่ายปีนี้นะคะ อ่า
อ่ะเนี่ยนะยี่สิบยี่สิบเอ็ดวันนะครับผมนะ
เออ
อ่าใกล้สิ้นสุดปีกระต่ายทองแล้วผมปีหน้านะก็จะเป็นปีนะครับผมพญานาคเอ้ยไม่ใช่ปีงูยักษ์นะครับ ใช่ไหม
ไม่รู้
มะโรงนะผม
อ่านะคะ ปีใหม่และที่สำคัญนะคะก็เป็นสัญญาณว่าเหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด วันนะคะสำหรับโปรโมชั่น Safety Free นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะคะ ซื้อรถยังไงให้ได้ทองนะคะ ซื้อรถยังไงให้ลุ้นทองกลับบ้านนะคะและยังยังไม่พอนะ ยังขนเงินกลับบ้านอีกตั้ง สองหมื่น บาทนะคะ
อ่า
อ่า แล้วมีอะไรอีก แดด เยอะเข้าไป
อะยัง
อ่า เดี๋ยวมีสิบสอง สิบสอง ฉันจะบอกเลยนะว่าแอปม่วงส่งข้อความมาแล้วว่าคุณสิริขวัญพร้อมหรือยังสำหรับ สิบสอง สิบสองนะคะ
อ่า
เดี๋ยวทางร้านเราก็จะส่งไปเหมือนกันนะคะ ในไลน์แอดคุณว่าพร้อมหรือยัง สิบสอง สิบสอง ขออย่างเดียวว่าอย่าบล็อกเราแค่นั้นเองนะคะ
อ่า
อ่า ถ้าไม่ชอบก็กดอ่านแล้วก็ออกก็ได้นะคะทุกคน อ่ะ และขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้ Safety Free นะคะ ส่งท้ายปีกระต่าย
นะผมนะรับเงินกลับบ้านไปเลยนะสูงสุดถึง สองหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับผมแค่นั้นยังไม่พอนะเราแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งเอาไปเลยนะผมลูกค้าไม่ต้องจ่ายไม่ต้องชำระใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะฮะติดกล้องบันทึกวิดีโอนะผมหน้าหลังให้เลยฟรีอีกหนึ่งตัวนะผมเพื่อการเดินทางที่ปลอดภัยเกิดอุบัติเหตุอะไรมาสามารถนะผมย้อนกล้องดูได้เลยนะครับแล้วก็วันนับรถรับไปเลยครับผมน้ำมันเต็มถังนะผมขับถึงบ้านแน่นอนนะนะผมใช้ไปเลย
ค่ะ
ยาวๆนะผมแค่นั้นยังพอนะฟรีโอนภาษีพรบนะครับฟรีค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์นะผมรับประกันเครื่องยนต์กับ ไอ ซี ยู เกียร์ให้อีกหนึ่งปีหรือว่า หมื่น กิโลนะครับฟรีบัตรรถสไลด์ฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะผมจัดไปเลยสองปีเต็มนะครับผมแค่นั้นยังพอนะส่งมอบรถฟรี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยขอแค่มีทางเราไปได้ทุกที่นะครับ
เย่ เย
เย้
่นะคะ บอกเลยว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่วันนี้ไม่ได้ไปทำงานนะคะ สามารถเดินทางมาหาพวกเราได้นะ พวกเราเปิดทุกวันนะคะ เปิดทุกวันและมีรถหลาย segment ให้ทุกท่านได้เลือกรับชมนะคะ
ครับผม
อ่าวันนี้ก็ใครเข้ามากันแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะเซลล์และเป็นกำลังใจให้น้อง ฮุนไดนะคะ HYUNDAI H-1 ตัวนี้นะคะ วันนี้เรามีพี่บิ๊กเบิ้ม
ครับ
พี่บิ๊กเบิ้มมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ น้องเฟรมแพนรอบคันหน่อยเจ้า
เดินดูรอบคันได้เลยนะผมนะคันนี้เข้ามาใหม่สวยๆงามๆนะผมกับเจ้านะครับผมฮุนไดนะครับตัว Deluxe นะครับผมฮุนไดตัว Deluxe มาพร้อมกับกล้องรอบคันนะครับผมนะสีดำๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมรถใหม่มากนะปี สองพันสิบแปด นะครับผมเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ดีเซลนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะสวยงามมากๆนะเซ็นเซอร์ถอยก็มีให้ทั้งสี่จุดรถนะครับผมบอกเลยว่า เพียงพอต่อการใช้งานมากๆแล้วก็ราคาสบายกระเป๋าแน่นอนนะฮะ
อ่า นะคะ สบายกระเป๋ามากๆ สวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้
ใช่แล้วนะผมถ้าลูกค้าท่านใดนะกำลังมองดูเอ้ยรถแบรนด์ญี่ปุ่นเจ็ดที่นั่ง เอส ยู วี นะครับผมถ้าเอาจริงนะถ้าราคาใกล้เคียงกันปีใกล้เคียงกันนะคันนี้ผมบอกเลยว่าที่นั่ง วี ไอ พี กว่าแน่นอนนะครับผมนะเพราะว่าเขาจดทะเบียนเป็นรถเก๋งนะครับผมนะดอกเบี้ยก็จะได้เป็นดอกเบี้ยรถเก๋ง
อ่าค่ะ โอ้
นั่นเองนะครับ
ดีเลยอะเนาะ
ใช่แล้ว
คือเวลาเราได้ผ่อนทำไฟแนนซ์อะไรเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบในเงื่อนไขของรถเก๋งแต่ว่าการใช้งานอะเราได้รถใหญ่มาใช้งานนะคะ
อ่า
ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะคันนี้ น้องขวัญขอเปิดราคาได้ไหมพี่ก๊อฟ เพราะว่าเป็นคนใจร้อนนะคะ
อ่ะเปิดก่อนเลย
เป็นคนใจร้อนสำหรับ HYUNDAI H-1 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นเองค่ะ
ว้า
ส่งประมาณเดือนละเท่าไหร่เองพี่ก๊อฟ
ว นะครับผมนะก็หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะซื้อฟรีดาวตีไปแสนละสองพัน
อ่า
นะ สองหมื่นต้น
อุ๊ย
เผลอๆนะลูกค้าเครดิตดีไม่ถึงด้วย
อ่า ไม่ถึงด้วยนะคะไม่ถึงด้วย
อ่า นะครับผมอาจจะอยู่สักหมื่นแปดหมื่นเก้าไปนะครับผม
ค่ะ โอเคนะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ ตัวนี้
ใช่แล้ว
ผ่อนนะคะ แล้วสามารถเอาไปใช้งานได้นะคะ ก็คุ้มนะคะ คุ้มใส่คนได้เยอะนะคะ
ถูกต้อง
ก็ยิ่งช่วงนี้นะเทศกาลเนาะ เทศกาลแล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะ สามารถทำเงินได้เยอะด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะผมนะ
นะโอเค
โอเคอ่ะ มาดูกันเลยนะครับผมนะว่าคันนี้มีออปชันอะไรดีน่าโดนมากๆนะครับผมนะคันนี้ก็เป็นนะผมตัว Hyundai นะที่เป็นตัวกระจังหน้าใหม่เรียบร้อยนะผมนะปีสิบแปดจดทะเบียนปีสองพันสิบเก้านะผมกระจังหน้ามันจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าขีดโครเมียมนะผมนะแล้วก็จะมีคิ้วรอบเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับสัญลักษณ์
ว้า
Hyundai มีกล้องด้านหน้าสังเกตได้เลยนะครับผมนี่มีกล้องด้านหน้ามาให้ที่สัญลักษณ์นะครับ
ค่ะ อ
นะขับืวันฝนตกอาจจะจางๆหน่อย
ม
<laughs> เปียกฝนได้นะครับผมโดนฝนได้นะครับผมนะคันนี้ไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยนะผมเป็นแบบลูกแก้วนะครับส่องสว่างไกลแน่นอนนะโปรเจคเตอร์แบบนี้ข้อดีคือมันส่องไกลแล้วมันสว่างมากนะครับผมมันสว่างมากๆเลยนะฮะไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาให้นะผมแถวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมนะ
เออ เออ อืม โอ้
ก็ถือว่าสวยงามมากๆนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะอ่านะครับเดี๋ยวเปิดดูให้ห้องเครื่องให้ดู
ค่ะ อ่า โอเค ถือว่าเป็นรถตู้ที่มีความหรูหราอีกอันนึงนะคะ สำหรับฮุนไดนะคะ ฮุนได Deluxe เนาะ
ใช่แล้วนะครับ ได้ไหมเจ๊
อ่า
โอเค นะครับผมนะห้องเครื่องก็นะผมน่ารักแบบตะมุตะมินะผมนะจะมันไม่มันจะไม่เหมือนรถกระบะรถเก๋งหรือรถ เอส ยู วี ทั่วไปนะครับผมเพราะว่าห้องเครื่องเขาจะเล็ก
เอา
นะครับสำหรับรถตู้นะ
เราปล่อย
ได้ไหม
เอ้ย เดี๋ยวนะอ๋อนี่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 
อ่านะครับผมนะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับบอกเลยว่าขับประหยัดน้ำมันแน่นอนเพราะตอนนี้ดีเซลลิตรละแค่สามสิบบาทต้น
อุ้ย
เท่านั้นเองนะครับผมนะซอกด้านในเดิมทุกจุดรับประกันนะครับผมโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับผมฝากระโปรงเดิมทุกจุดนะมีมันอาร์คอยู่ครบ
ค่ะ
นะครับเนาะสีดำๆสวยๆต้องยอมรับว่าคันนี้เราก็มีเก็บงานสีมาบ้างนะเนื่องจากรถเป็นคันใหญ่ นะครับผมนะแล้วมันเป็นสีดำด้วยร่องรอยมันจะเกิดได้ง่ายนะรอยแมวโคงแมวข่วนนะมีแน่นอน
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับแต่ว่าเราเก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเครื่องยนต์แห้งๆเดิมๆนะครับผมคานหน้าเดิมๆนะครับหม้อน้ำเดิมนะมีอยู่ติดรถมาให้เลยนะครับแบตเตอรี่ถ้าต่ำกว่า
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับผมนี่นะฮะแล้วก็บอกเลยว่ารุ่นนี้นะเป็นที่นิยมของ ใครหลายๆคนมากๆนะถ้าเทียบกับการที่เราจะไปซื้อรถแบรนด์ตลาดเนาะอาจจะเป็นเรลไฟเอาพาดมาเจสตี้นะ
ค่ะ
ถ้าปีเดียวกัน สองล้านอัพทุกคันแน่นอนนะผมห่างกันเป็นล้านนะแต่การใช้งานไม่ได้ต่างกันเยอะแล้วอันนั้นเป็นเครื่องเบนซินด้วยมันก็จะกินน้ำมันกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลก็ประหยัดน้ำมันใช้งานได้หลากหลายกว่านะครับผมนี่นะใครสนใจแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะครับ
อ่า นะคะแล้วก็ดูแผ่นความร้อนแผ่นกันความร้อนโอ้โหยังใหม่อยู่เลยนะคะตัวนี้
ใช่แล้วนะครับมีร่องรอยเล็กน้อยนะผมตามการใช้งานนะมีคราบสกปรกเพราะว่าคันนี้ยังไม่ได้ชงแบบเต็ม steam นะครับผมนะก็มีล้างสีดูดฝุ่นธรรมดานะครับแต่ว่าถ้าชงอะไรเรียบร้อยหมดแล้วบอกเลยว่าใหม่กริบๆแน่นอนนะรถกับรถอายุแค่ประมาณสักสี่ปีกว่าไม่ถึงห้าปีเต็มนะครับผม
จ้า โอ้โห
นี่ นะ
ถือว่าคุ้มอยู่นะออกคันนี้นะคะ
ใช่แล้วนะฮะ
อ่ะเราไปดูส่วนอื่นกันบ้างไหม
ได้เลยนะครับผม
อ้าว
ชุบ นะครับป่ะ
โอ้โหยาง กูดเยีย
ใช่แล้วนะผมนะใส่อันนี้ถือว่าใส่แม็กใหญ่ยางใหญ่นะครับผม
อืม
นะก็เป็นยางกุดเยียนะครับปี อะไรเอ่ยปีปีปีตืดตืดสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผม
ยางใหม่เลย
นี่ยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะสัปดาห์ที่สิบ
อืม
ยี่สิบเอ็ดเหมือนกันนะผมใส่ยางไซส์สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะผมยางขอบสิบหกแม็กแท้ของ Hyundai นะครับมีสัญลักษณ์ Hyundai นะครับผมถือว่าใส่ยางใหญ่มากนะครับนี่ถ้าไปเทียบกับรถตู้อื่นๆนะไปสังเกตนะรถตู้ที่เรานั่งแบบ เดินทางข้ามต่างจังหวัด
อ่า
ล้อเล็กมากนะครับอืม
ค่ะ นะนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะล้อใหญ่แล้วก็ที่สำคัญคือดอกยางเพียบนะคะไม่ต้องกลัวเรื่องความ
ใช่แล้ว
จะไม่ปลอดภัยนะคะซื้อรถออกจากร้านเราขับไปปลอดภัยแน่นอนนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นประตูไฟฟ้าสองด้านมาให้แล้วด้วยนะคะ
ครับผม
Deluxe Deluxe
อ่า สะดวกสบายนะครับผมกับระบบนะประตูไฟฟ้านะครับผม นี่ภายในกว้างๆหรูๆนะผมสิบเอ็ดที่นั่งบอกเลยว่านั่งกันได้สบายครบทุกคนแน่นอนนะครับผมครบทุกคนแน่นอนนะ นะครับรถคันนี้นะผมก็นะครับมีปั๊มนะเตือนว่าห้ามไปวิ่งรับจ้างสาธารณะนะเพราะว่ามันไม่ใช่ป้ายเหลืองนะครับดังนั้นวิ่งสาธารณะผิดกฎหมายนะ
อ่า
อ่าแต่ว่าถ้าจะวิ่งแก๊ปวิ่งอะไรก็นะลงทะเบียนให้เรียบร้อย อ่านะครับผม
โอเคแล้วดูเม็ดอาร์ค โอ้โห เม็ดอาร์คนี่คือเรียงกันสวยงามมากนะคะ ความเดิมความอะไรของเขาฮุนไดตัวนี้ ต้องยอมนะ
อืม
โอเค ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ ประตูสวยมาก ประตูกว้างมาก นะคะ ดูด้านหลังคือสวยมากเลยนะ สวยกว่าด้านหน้าอีกนี่ว่า นะคะ ด้านหลังก็จะมีการเขียนนะคะ เป็นรุ่นของเราของเขานะคะ เป็น H วัน Deluxe นะคะ ไม่รู้ว่านี่คือเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่า
ภาษาอังกฤษครับ Deluxe แปลว่าอะไร
ไม่รู้แต่รู้เป็นภาษาฝรั่งเศส Deluxe แปลว่าแบบหรูหรา
Deluxe
อืม Deluxe แปลว่าหรูหรา
นะครับแล้วก็
นะคะความหรูหรา
มันจะมีรุ่น Elite อันนั้นอ่านว่าอะไร Elite ไหม
Elite นะอืม
ภาษาอังกฤษไหมอันนั้น
ใช่ ภาษานี่ Elite นี่ฮุนไดนะคะ ก็เป็นฮุนไดตามของเขาเลยนะคะ อันนี้ยังมี อ๋อ นึกว่าเป็นรอยขน ขนแมวไม่ใช่นะ เป็น รอยขี้ฝุ่นบาดายนะเจ้าเจ็ดออก
ธรรมดาจอดแป๊บเดียวฝุ่นเกาะนะสีดำนี่ดูดฝุ่นแน่นอน
อ่า
นะครับเนี่ย อ่านะครับผมนะ มันเห็นได้ชัด
แล้วคือประตูเขากว้างมากเลยนะ ประตูกว้างใหญ่เวอร์
ประตูโคตรใหญ่นะผมนะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะผมแบบแอล
อืม
อี ดี นะครับนะมีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะผมเซ็นเซอร์ด้านท้ายอีกสี่จุดนะครับบอกเลยว่าเหลือๆนะคุณผู้หญิงก็ขับได้นะผมบอกเลยนะออปชั่นขนาดนี้
อืม
นะครับผมรับประกันนะ <laughs> ถอยไปไม่ชนแน่นอนฟังเสียงดีๆดูกล้องดีๆนะครับไม่ชนแน่นอนนะ
ค่ะ
อ่ากระยะเป๊ะๆหน่อย นะครับผมนี่ อ่ะ
โอ
ฝาท้ายนะผมเป็นโช้คนะครับนะยังไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับผมแต่ก็บอกเลยว่าแค่กดกึกดึงขึ้นนิดเดียวมันก็ดีขึ้นแล้วนะครับไม่ได้หนักอย่างที่คิด
้ ค่ะ ดูความสวย
นะครับผม
ความสวยของโชค ไม่มี
นี่ซอกด้านหลังนะครับผมหัวน็อตหัวน็อตเดิมทุกจุดนะมีเป็นอาร์คอยู่ครบนะครับผมนะสีดำจะดูง่ายหน่อยนะครับว่ารถเก็บงานมาบ้างหรือเปล่านะครับผมนะด้านหลังนะครับผมก็จะมีเบาะทั้งหมดก็สามแถวนะครับผมนั่งได้สิบเอ็ดที่นั่งนะสาม
การแตก ค่ะ
หก เก้า
จ้า
สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะสิบ สิบเอ็ดอ่ะด้านหน้านะครับผมสาม หก เก้านะ นั่งได้เยอะมากนะผมเผื่อๆถ้ามีคนตัวเล็กๆนั่งที่นั่งด้านหน้าได้สามคนเลยนะรวมคนขับด้วย
อ่าเบาะด้านหลังสามารถพับได้
ใช่แล้วนะผมนะจะพับแบบสองสเต็ปนะครับผมก็คือพับตัวพนักพิงไอตัวเบาะด้านล่างนะผมที่เรานั่งทับเนี่ยขึ้นมานะครับแล้วก็ ตัวนี้ตัวเลื่อนนั่นเอง
อ่า
ชึบนี่นะครับถามว่าพับขึ้นมาทำไมมันพับได้แค่นี้
เออ
นะครับสำหรับนะเลื่อนเบาะนะครับผมเผื่อใครไม่ได้ใช้พื้นที่ด้านหลังนะ
อ่า
ก็สามารถเลื่อนตัวเนี้ยตัวตรงกลางขยับมาด้านหลังได้
ค่ะ
นั่นเองนะครับแต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันเยอะเกินเอาจริงนะสามารถถอดที่นั่งได้
อืม อืม
นะครับแต่แนะนำให้จดทะเบียนให้เรียบร้อยอะไรก่อนนะครับผมนะแล้วก็สามารถถอดที่นั่งได้นะออกถอดออกสัก
ค่ะ
แถวนึงก็ได้นะผมนี่แต่ว่าก็มีข้อเสียนะถ้าเจอตำรวจตรวจนะครับ อ่า
เอาไปจดทะเบียนก่อน
ใช่แล้วนะถ้าเจอตำรวจตรวจก็นับให้มันเกินเจ็ดนะครับ เขาเรียกว่าจดทะเบียนเกินเจ็ดที่นั่งดังนั้นที่นั่งมันต้องมีเจ็ดที่
งง เออ
ขึ้นไปนะครับนะแปดที่ละกันตีไปแปดที่กลมๆนะครับตามการใช้งาน
อ๋อ อืม นะคะด้านหลังก็เป็นประมาณนี้นะไปดูด้านในดีกว่าไหม
ได้เลย
อยากนั่งแล้วพี่ก๊อฟเป็นโชเฟอร์นะน้องขับไม่เป็น
นะครับ
บอกออกเลยขับไม่เป็นรถใหญ่ เป็นโชเฟอร์อ่ะเป็นเมียโชเฟอร์แล้วกันวันนี้นั่งข้างหน้า โอเค โอ้ นั่งสบายมากเลยอะข้างหน้า
นะครับผมนะต่อให้คุณจะเป็นผู้บริหารนะครับแต่ถ้าคุณมาขับฮุนไดปุ๊บคุณจะกลายเป็นคนขับรถทันที
อืม
นะครับผม นี่ภายในกว้างขวางนะครับหรูหราหมาเห่าแน่นอน
อ่า
นะครับผม
เปิดแอร์หน่อยได้ไหมคะเพราะว่ารองพื้นน้องขวัญหลุดแล้วค่ะ
โอ้โห นะครับผมนะก็ ปรับสักยี่สิบองศานะครับผมโหมดก็ขอหน้าอย่างเดียว นะครับนะ เอ ซี รถรอบคันนะครับผมปรับเพิ่มอุณหภูมินิดนึงนะยี่สิบสององศากำลังดีนะครับผม
อื ม
อ่ะขึ้นมาด้านในแล้วนะด้วยความที่ว่าคันนี้เนาะมันรถปีใหม่นะผมก็อะไรอะไรต่างๆมันก็ใหม่ด้วยนะครับผมนะพวงมาลัยนะผมขนาดแบบไซส์แบบจับกำลังพอดีมือนะครับผมมี multifunction ด้านซ้ายด้านขวาบนพวงมาลัยนะครับ
อืม ค่ะ อ่า
cruise control มีมาให้รับสายวางสายนะผมใช้งานหน้าจอก็มีมาให้นะผมเลขไมล์คันนี้เพียงแค่
อ่า
หนึ่งแสนห้าพัน กิโล น้อยเวอร์
น้อยสำหรับรถขนาดนี้นะ
ใช่แล้วสำหรับรถตู้นะถือว่าน้อยมากนะรถห้าปีก็วิ่งแค่ปีละ
อืม ค่ะ
สองหมื่น โลก็ถือว่าตามมาตรฐานการเข้าเช็คระยะศูนย์บริการ
ค่ะ
นะครับผมนะแท็กน้ำมันเครื่องล่าสุดเปลี่ยนวันไหน เปลี่ยนวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนหกหก
อ่า
นะครับผมนะก็เราดูแลให้ของหลงของเหลวดูแลให้ทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะครับนี่ตกแต่งลายไม้พอสวยงามนะครับผมระบบต่างๆมีเยอะมากสามารถเปิดปิดประตูไฟฟ้าได้ที่ คนขับเลยนะครับผมนะมีสองปุ่มเลยนะเปิดฝั่งซ้ายเปิดฝั่งขวา
อ่า คือถ้าเราเป็นคนขับแต่เราไม่อยากให้คนข้างหลังออกอะได้ไหมแล้วก็ล็อกไว้เลย
นะ ล็อกไว้เลยนะครับผมนะ
เออ
ใช่แล้วนะผมว่าคันนี้มีเซ็นทรัลล็อกมาให้
อ่า
นะครับผม นี่ตัวนี้ ล็อกแกะ ล็อกได้เลย
โอเค
นะครับ นะ ออปชันการใช้งานถือว่า ครบครันนะครับผม
ครบครัน
เหลือๆอ่าเหลือๆ
เรือๆนะคะ คันนี้ตรงกลางคือบอกได้เลยว่าประทับจิตประทับใจมากๆเลยนะคะ สมคุณค่าสมราคามากๆ หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนสัมผัสนะคะ แล้วก็เป็นหน้าจอแบบเดิมของเขานะ ไม่ได้มีการเปลี่ยน
ใช่แล้ว
เป็น Android หรือว่าเป็นอะไรทั้งสิ้นนะคะอุ๊ยอันนี้
อันนี้กล้องนะครับผม
กล้อง
ใช่แล้วนะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ รถตู้ที่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคุณผู้ชม
ถูกนะคะ แล้วสามารถ
คุณจะไม่มีวันถอยไปเบียดอะไรแน่นอนนะผม
ทุกคนแล้วความพิเศษคือเราสามารถเลือกมุมได้ด้วยนะคะ
นะ
อย่างเช่นอันนี้เราอยากดูมุม
อันนี้มุมฟุตบาท
ซ้ายสุดนะฟุตบาท นี่มุมจากข้างบนนะเป็น bird eye view นะ
อ่า
คะข้างบน
Bird Eye View นะฮะ
แล้วนี่ก็มุมขวานะคะ สมมุติมีรถเครื่องมา เราจะได้ไม่เบียดเขานะคะ แล้วก็อะไรอ่ะ
ด้านหลังล้วน
โอ้โห ด้านหลัง
หลังล้วน หน้าล้วน
หน้าล้วน
เฮ้ย อันนี้คือเป็นจุดอับจริงๆนะ
เออ
มันคือมุมตรงนู้นกับมุมตรงนี้ อันนี้คือจุดอับจริงๆนะครับผม
เฮ้ย
จุดอับจริง ด้านหน้าเรายังพอเห็นบ้างนะ แต่ตรงเนี้ยคือจุดอับจริงๆ
เออ แล้วมันเห็นชัดเหมือนเราขี่มอเตอร์ไซค์เลยอ่ะ
เออ
เฮ้ย ดีอ่ะ แบบปลอดภัย แล้วก็อันสุดท้ายคืออู้
โอ้
จุดอับด้านหลังนะคะ จุดอับด้านหลัง เหมาะมาก
ใช่แล้ว อันเนี้ยจุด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 เมื่อกี้เลยนะ
ประทับใจ
ด้านหลังก็คือจุดที่เขาต้อง รถ รุ่นใหม่ส่วนใหญ่ใส่ blind spot warning นั่นแหละมันคือตัวที่เซ็นเซอร์ไปจับตรงนั้น มันคือจุด จุดที่อันตรายมากๆนะครับ ที่รถจะชอบขับมาแซงเราหรือเบียดเรา
ค่ะ อ่า
นะครับผมคันนี้ก็มีกล้องมาให้ดูเรียบร้อยนะครับ
โอเค กล้องชัดด้วยนะ กล้องถือว่าโอเคเลยนะคะ
ใช่แล้ว
และที่สำคัญนะทุกคน
Navi
ระบบ Navi ระบบนำทางของเขานะคะ เดี๋ยวรอน้องแป๊บหนึ่งนะคะ
Power Map
ไอ คิว Power Map นะคะ โอ้โห มาแล้วนะคะ ระบบนำทาง สุดพิเศษของเขานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
นะฮะ
บ้าน
อยู่ที่บ้านนะ เจ้าของเดิมตั้งไว้ที่บ้านหรือเปล่านะครับ
อ่า นะคะ ก็เราสามารถไปตั้งค่าอะไร เซต รีเซ็ตได้ทุกอย่างนะคะ นี่คือความพิเศษของเขานะคะ อีกตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคมาก นะ ที่ทำงาน ยังไม่ได้ตั้งค่าตำแหน่งที่ทำงาน ตั้งค่าเดี๋ยวนี้นะคะ แล้วก็กดออกก่อน แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะ ถ้าลูกค้ามาซื้อนะคะ เดี๋ยวเราทางเซลล์ดูแลให้นะคะ ตรงนี้ นะ ไม่มีปัญหาเลยนะคะ โอเคอะ คือรถระดับนี้รถ ใหญ่ระดับนี้ราคาระดับนี้เทคโนโลยีในตัวรถก็สูงนะคะ เป็นธรรมดา เทคโนโลยีต้องสูงขึ้นเป็นธรรมดานะคะ อ่า พวกนี้นำเอ่ยรองรับหมดเลยนะคะ Mirror Mode อะไรต่างๆนะคะ Mirror Mode นี่ก็คือเชื่อมกับโทรศัพท์นะคะ มันจะสะท้อน เหมือนโทรศัพท์อะเราเปิดไปหน้าไหน เราเปิดดู YouTube เราเปิดอะไรมันก็จะออกตรงจอนี้หมดเลยนะคะ แล้วก็เล่นแผ่นมีการสตรีมมิ่งอะไรได้ทุกอย่างเลยนะคะ
อืม
โอ้โห Facebook Facebook ยังได้
ต้องเชื่อม Wi-Fi นะ
อ่า แต่ต้องเชื่อม Wi-Fi นะ โอเค นะคะอ่าประมาณนี้ก่อนแต่ถือว่าประทับใจมากกับเทคโนโลยีที่เขาให้มานะคะ ถ้าไม่อยากเห็นก็ปิดไปซะ <laughs> เออง่ายดีนะคะโอ้โหมีที่เสียบสาย ยู เอส บี อะไรต่างๆ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ ถือว่าคุ้มมากตัวนี้นะคะ มี power outlet มาให้ด้วยตรงนี้นะคะ แล้วนี่เป็นที่จุดบุหรี่เหรอ
ใช่แล้วนะผมนะก็เป็นปลั๊กเอาเลทนะ สมัยก่อนมันจะเป็นที่จุดบุหรี่
อ่า
นะครับผมนะเดี๋ยวเราอุ่นก้นกันสักหน่อยนะผมก้นค่อนข้างเย็น
โอเคนะคะ ประทับใจมากและที่สำคัญคือฝั่งที่เสียขวัญนั่งนะคะ ก็มีกล่องมีแบบซอกหลืบให้ใส่ของอ่ะหนึ่งสองนะคะหนึ่งไม่พอขอสองเลยนะคะ บอกได้เลยว่าดีมากและที่สำคัญคือ ด้วยความที่เขาเป็นรถใหญ่แอร์ฉ่ำแอร์ถึงนะคะ
ครับผม
อ่าด้านหลังแอร์ถึงไหมน้องเฟรม
ถึงค่ะด้านหลังคือเย็นมาก เพราะมันเหมือนมันจะมีแอร์ตรงนี้อีกทีหนึ่งด้านหลัง
อ่านะคะอ่ะเดี๋ยวเฟรมรีวิวตั้งหลัง
นี่ด้านหลังนะคะเบาะนั่งก็โอเคมากเลยนะคะนี่ถือว่าตอบโจทย์เนาะพี่ก๊อฟเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่เป็นครอบครัวใหญ่ๆนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมี
ใช่แล้ว
โอ้
โอ้โห
หมูหน้าจอโคตรใหญ่
หน้าจอทีวีมาให้เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะน
อ่า
ี่
สำหรับใครที่แบบครอบครัวใหญ่แล้วมีลูกเล็กลูกเด็กเล็กแดงเนาะ
ใช่ค่ะ
อยู่ด้านหลังก็เปิดการ์ตูน
คุ้ม นี่มันก็จะซิงค์นี่เลย
อ่า
มาหน้าจอด้านหลังเลย
ถูกนะคะ หน้าจอด้านหน้ามันก็จะเชื่อมกับหน้าจอด้านหลังนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าก็ประมาณนี้
นี่ค่ะ
นะคะสำหรับใครที่สนใจเอ้ยยังไม่เหลือนี่
อ่า
มันพับได้อ่า
พับลงได้
ใช่แล้ว
สำหรับ ถ้าสมมุติว่าเราเดินทางนะคะ คือธรรมชาติของคนที่เดินทางไกลเนาะเป็นครอบครัว เราต้องกินข้าวในรถเนาะมีบ้างที่ต้องกินข้าวในรถ
ใช่ มันต้องมีกาแฟมีอะไรวางบ้าง
เออมีกาแฟมีอะไรนะคะ สามารถทานข้าวได้นะคะ ถือว่าสะดวกสบายเลยนะ ถ้าไม่กินข้าวก็ให้เป็นคนนั่งก็ได้ได้อีกคนนึงเลยอะด้านหน้านะคะ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะคันนี้
เด็กนั่งได้
อ่ะสำหรับคันนี้ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ที่นะคะ ไลน์ at sign W I N หนึ่งหกแปด C A R นะคะ เดี๋ยวน้องแอดมินจะคอยตอบเตือนตอนข้ามน้องแอดมินก็สามารถตอบได้นะคะ ก็สำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ หรือว่าใครที่มีงบในใจเท่าไหร่นะคะ ก็ลองทักทายมาคุยกันได้นะคะ หรือว่าอยากรู้ว่าเอ่ออ่ะฉันเครดิตเป็นแบบนี้นะคะ ฉันต้องได้ผ่อนเท่าไหร่ก็สามารถเดินทางเข้ามาที่ร้านได้นะคะ พูดคุยกันได้นะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ เซลขวัญนะคะ เซลก๊อฟแล้วก็น้องเฟรมนะ ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ